อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณพนิดาหรือคุณแม่น้องแตงโมคุณแม่น้องแตงโมเนี่ยนะครับ ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อทีไรเนี่ยเราก็มีอะไรให้เห็นเยอะแยะมากมายอย่างกับล่าสุดนี้นะครับ ที่มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับรายการเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่คุณพนิดาหรือคุณแม่เนี่ยนะครับได้หลุดปากออกมาได้พูดออกมามีหลาย ๆ ประเด็นมาก แต่ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญและไปผลกระทบกับคนอื่นมากที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของที่บอกว่านะครับทนายเดิมของคุณแม่นะหัวหน้าทนายเดิมของคุณแม่นะครับ สั่งให้ลูกน้องนะครับไปบอกว่าถ้าไม่ได้ ยี่สิบ ล้านห้ามกลับมา ซึ่งก็เป็นประเด็นแน่นอนครับว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับ ทนายก่อนที่จะจะเป็นทนายคนนี้นะครับทนายคนก่อนที่จะเป็นทนายคนนี้นะครับ เป็นทนายชุดที่สี่เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นท่านชนบทสุภศรีตามที่เราทราบกันนะครับ เพราะจากก็คือมีคนแรกเลยเนี่ยที่เรารู้ก็คือเป็นทนายกุ้ง แล้วก็มาทนายเดชา แล้วก็มากลุ่มของสสเต้กับลุงอัด แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มของท่านทนายชนบทสุภศรีนะครับท่านทนายชนบทสุภศรีเนี่ยก็ตามที่เราทราบกัน แล้วก็สุดท้ายมาที่เรารู้ว่าก็คือล่าสุดนี้ก็คือเป็นคุณชัยวัฒน์นะครับ ก็ตามนี้ก็คือคุณแม่เนี่ยใช้ทนายได้เปลืองมากนะครับเจ็ด เจ็ดเดือนใช้ทนายห้าชุดอ่าห้าชุดนะครับ ก็เป็นไปตามนี้ ซึ่งล่าสุดนะครับที่คุณแม่มีการพูดอย่างเงี้ยนะครับ ท่านชนบทก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีนะครับ ล่าสุดนี้นะครับ ท่านทนายชนบทนะครับ ก็ได้โพสต์ลงในนะครับ เพจกฎหมายชนบทอีกครั้งหนึ่งนะครับ โพสต์ว่าอย่างนี้ครับ ไปไปฟังกันนะครับว่าท่านชนบทโพสต์ว่าไง ผมจะบอกความจริงให้ ตอนที่คุณแม่แตงโมมาปรึกษาคดีผมใหม่ๆ และผมถามว่าคุณแม่อ่า คดีกับผมใหม่ๆและถามผมว่าคุณแม่จะได้เงินเยียวยาจากคนบนเรือเท่าไหร่ ก็คือว่าตอนที่คุณแม่แตงโมมาปรึกษาคดี กับ ทนายชนบท ท่านชนบทเนี่ยคุณแม่เนี่ยก็ถามกับท่านทนายชนบทว่า คุณแม่เองเนี่ยจะได้รับเงินเยียวยาจากคนบนเรือเท่าไหร่นะ ผมถามกลับไปว่า หนึ่งคุณแม่อายุเท่าไหร่ สอง ก่อนตายน้องแตงโมเคยให้เงินคุณแม่ เป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ พอผมได้คำตอบ ผมบอกคุณแม่ว่า จากประสบการณ์เป็นผู้พิพากษาของผม สิบแปด ปี คุณแม่จะได้ค่าเยียวยาไม่เกิน ห้าล้านบาท และ และคุณแม่จะต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าคุณแม่ ขาดเอ่อขาดไร้อุปการะของน้องแตงโมเท่าไหร่ก็คือขาด ขาดการอุปการะเลี้ยงดูอะนะครับของน้องแตงโมเท่าไหร่ ไม่ใช่คุณแม่จะมโนเอาสามสิบล้านตามที่คุณแม่คิด ผมมีหลักฐานในการสนทนาครั้งนั้น ตั้งแต่นั้นมาคุณแม่ไม่เคยปรึกษาผมอีกเลย ฉะนั้นที่คุณแม่บอกว่าผมเรียกร้องจากคุณปอ และต้องได้ยี่สิบล้านบาทนั้นไม่เป็นความจริงนะครับ อย่าโยนขี้ให้คนอื่นนะครับ นี่คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรโพสต์ล่าสุดนะครับโพสต์ล่าสุดนะครับของท่านชนบทสุภศรีเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกครั้งที่คุณแม่นะครับออกมาให้สัมภาษณ์สื่อเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีอะไรออกมานะครับมีอะไรหลุดออกมาเยอะมีข้อมูลอะไรออกมาเยอะและที่สำคัญก็คือไปพาดพิงคนอื่นด้วยนะครับอย่างล่าสุดนี้ก็คือท่านทนายชนบทหรือท่านทนายชนบทเนี่ยก็โดนพาดพิงก็ต้องออกมาตอบโต้เรื่องนี้อันนี้ก็คือเป็นอัปเดตข่าวข่าวระหว่างคุณแม่กับท่านทนายชนบทก็มีข่าวข่าวอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังอีกครับผม